ครับ
เฮ้ยขาว
ขาวเว้ย ขาวครับ
ขาวโอ้โห
ขาวเว้ยโอ้ยนี่
เมื่อกี้เข้าไปดึงดูแล้วยังไม่ยวบเนี่ยเนี่ยตรงหัวเนี่ย เนี่ยหัวเรือเนี่ย
สงสัยสวัสดีครับท่านผู้ชม
ตึง ตึงเป๊ะ
น่านทั้ง
ตึงเป๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงหัวเรือ
ต้องกับลุงน้อยนะครับปลาเข้าชาร์จแล้วนะครับ
เสีย
เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเรือแหละ
ข้างหน้าเรือ
เจ๊อยู่หลัง
ถึงเป๊ะ
ตึงเป๊ะ
เราก็มี วันนี้เรามีผู้ช่วยดำนะครับ
นักประดาน้
อ๋อที่เรียกมาเนี่ยให้มาดำ
<laughs> ตึง
เช้าเลย
ตึงเป๊ะอ่ะพี่
ปลูกสุดไหมนะ
ลองค่อยๆดึงดูไม่ไม่สุด
ปลูกสุดเลย
สุดหรือเปล่าไม่รู้พี่ดูตรงบนพี่ดูตรงขมวดบนอะสุดว่าเหมือนจะไม่สุดนะผมผมน่าจะไม่ผูกสุด
สุดๆ ตรงนี้ต้อมผูก
ผมเป็นคนผูก
พ่อเรือไว้ให้หน่อยได้ปะ
ไหนอยู่ไหน
ฮะนั่นไงสายอยู่ข้างหน้านะ ข้างหน้าเห็นไหมข้างหน้าเออนะมือพี่ นั่นแหละตึงเป๊ะ แต่ไม่ได้ดึงแรงนะ
เสือสองแควดำ
สุดไหมดึงสุดไหม
อาบน้ำเช้าพอดี
ยังไม่ดึงจุบยุบอะไรเลย
มันค่อยพันแน่นว่ะ
ไม่ใช่มันตึงเป๊ะเลยนะ
เราวิ่งมาดิ
ดำเนี่ย แหวกให้ดีก่อน
ครับปลา
แหวกไปดูก่อน
ปลาได้เข้าชาร์จเหยื่อของลุงน้อยแล้วก็พี่ต้อม ตอนนี้ส่งทีมประดาน้ำลงไปนะเสือสองคนลงไปดำ
ส่ง ส่งบรรดาน้ำมือสองลง
เป็นไงอยู่เถอะเนาะ สักตัวนะ
อยู่เถอะ
มันอยู่เถอะ เราเหนื่อยกันมาสองวันแล้ว แบบดูเบ็ดเนี่ย อ้อมเข้าในนู่น เนี่ยถ้าดึงพุ่มยุบยุบอย่างนี้น่าจะใหญ่มาก <laughs> เป็นไง
เป็นไงมั่ง
เจอคันยังพี่
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอคันเลยโห
ใส่เล็บด้วยพอ
ทำไม
มีดปะ นะ ลบลบกินออกก่อนนะ
เอาเลยครับ
เอาล่ะครับ เข้ามาไกลแล้ว
เราก็ลุ้นดูด้วยครับท่านผู้ชม
มันตึงขนาดนี้มันต้องอยู่เนาะเบอร์สิบด้วยนะ
เหลือสิบ
ไม่สิบเหรอ
ใช่
แต่ยังไม่ยวบยับเลยนะ
ใช่
มันพันนะดิ
มันพันยอดไผ่เนี่ย มียอดไผ่อยู่ข้างล่าง
อืม
เราก็ฟันยอดไผ่ลากออกไปที่ตื้น
ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวแรก สองวัน
สองวันตัวแรกจะอยู่ไหมแค่นั้น
จะอยู่ไหม
ถ้ายวบอย่างเงี้ยน่าอยู่นะ
ใช่
เพราะว่าปลายไผ่ถ้ามันกดไปข้างหลังน่าอยู่แต่มันดึงมาข้างหน้า
มันโดนไปไผ่ทีเนี่ย
นั่นแหละครับ
ไปไผ่มันจมไป
นั่นนะครับ
ออกไหมพ่อ
ต้องลุงน้อยจะมั่ง อย่างนี้ต้องลุงน้อยจะมั่ง ใหญ่ถึงมือนะ บอกก่อน
นี่เราก็ใช้ขาช่วยนะครับเดี๋ยว เรือหนี
หมดใจ
<laughs> มอเตอร์ไกด์ส่วนตัวครับ นี่ครับ
ไม่ร้องหมดใจ
ขาช่วยกวักไม่ให้เรือหนี นี่
ไม่ถึงหรือบ้างเนี่ย
เชือกสั้นโดนตัดไปด้วยนะ
สอง
เอาเชือกเกี่ยวหลังปะต่อปะ
จังหวะนี้ขอ
น้อยเปล่า
เดี๋ยวลงมาดูก่อน
ขอเวลาสักแป๊บนะครับให้ลูกให้พี่
ถอดเสื้อได้ไหมเนี่ย
ให้พี่เพถอดได้ไม่เป็นไรพี่
ไม่ได้
เนาะ
เพเสือ
ผมมันถ่ายของลงพ่อไม่ได้
เสือสองแควลงน้ำแล้ว
ของผมยังไม่ผ่าน
เสือสองแคว
เดี๋ยวลงไปถอดข้างล่างนะ
ลงถอดได้ถอดได้ไม่เป็นไร
ลองดูได้
ถอดได้
เสือสองแควลงน้ำแล้วครับท่านผู้ชม
ลงน้ำไม่ถอดเสื้อมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ก็ไผ่อะ
ใช่ถอดเลยถอดเลย
ถอดเนี้ย เออถอดเนี้ย
เสือสองแควนะครับผม ถ้าดำขึ้นมาได้นี่ดังนะครับเพจนี้ <laughs> เพจลุงน้อยด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปแวะรับชมนะครับผมทาง YouTube Facebook ลุงน้อยนะครับ แต่เสือสองแควเขายังไม่มี YouTube นะครับนี่ครับ โปรดิวเซอร์ของเจ้าช่องนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คลิปแรกเลย
มา ลงไปแล้วคลิปแรกเลย ไป ตอนนี้คือยังไม่สว่างนะครับเพราะว่าไฟฉายยังอยู่ที่หัวอยู่เลย เป็นไงฝั่งนี้ เดี๋ยว พี่เพลงไปดู
ลุ้นกันไปเรื่อยๆ จะเป็นยังไง
เป็นไง อย่าบอกนะว่า ยังไม่เจอ
เยอะใครเหรอ
เจอคันแล้ว ใครมัดเนี่ยทำไมมัดยาวจัง <laughs> น้อยแน่เลย
ป่าแน่
<laughs> ผมไม่ได้เป็นคนมัด ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าไปลึกขนาดนี้ เอามาดูไกลๆก่อน ขึ้นมาแล้ว
ของใหญ่ครับ
เนี่ย
ของใหญ่
ของใหญ่ของใหญ่ขอขอขอแก้วมา
น้าเพบอกของ
ใหญ่ใหญ่มากไหม
อุ้ย
พ่อของ
สามสิบ
มีไซส์อ่ะมีไซส์
เชือกถึงไหม
มีไซส์ไหม
เชือกถึงไหม
เดี๋ยวเชือกถึงไหม
ถึง
จับจับหัวยังหรือว่ายังไง
ไม่ถึงแล้วตัวนี้ก่อ ไม่ถึงแล้วตัวนี้ก่อยาวตัวนี้ก่อเนี่ย
จับหลังแล้ว
น้าเพเป็นไงบ้างครับ
ถึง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 
ข้างล่างเป็นไงน้าเพ
ไม่รู้มองไม่เห็นไหมลืมตา
ของใหญ่นะ
<laughs>
คาดว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไร
ใหญ่วันอะไร
สายพันธุ์
รูปรูปหลังเขาเหมือน
จะมีเลย
มี
ไอ้
ประมาณไหน
สองอย่างไม่กดเขามีไซส์
อ่าครับ
ใจ
มีไซส์ใช่ไหม
เอาละมีใจแล้ว
เอาละครับมีไซส์ครับ นู่นนะครับคน
หลังจากเรามา
เอาดึงเรือมาดิดึงเรือไม่ใกล้
สองครั้ง
ดึงหัวเรือก็ไม่ใกล้
อ่ะพอ
เดี๋ยวเชือกมันตึง ดึงไม่
เอาละครับจังหวะนี้
เลยครับลุ้นเลยนะครับท่านผู้ชมดูที่ว่าใหญ่หรือไม่ นี่น้องต้อมปักน้อยเกี่ยว
ขอยืนหน่อยไหม <laughs> มันสอง
เอ
ร่วมมือกันพี่เพดำ
สิงสองแควลงน้ำไอ้เสือสองแควลงน้ำ
เสือ เสือสองแควลงน้ำ เอาละครับ
โอ้ยลุ้นกันเลยลุ้นกันเลยดูที่ว่าจะใหญ่ไหม
จังหวะนี้
เอา ไปไหนแล้ว
อ้าว
วิ่งออกไปมั้งเดี๋ยว
หาไม่เจอแล้ว
ไล่ขันมัน
หาคันก่อน
ขอให้อยู่นะ
อยู่แล้ว
มีมีลุ้นแล้วอ่ะ น่าจะไม่ใช่ไอ้ขาวหรอก
โทรศัพท์ลุงน้อยเป็นอะไรลุงต้อม
น้ำนิ่งอ่ะ
ครับ
ฮะ
มันเป็นอะไรเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่
ครับ
ตัวไหน
เนี่ย
พวกเราก็
แล้วมัน เวลามันเดินไหม
เดิน
เดินไม่เป็นไร
พวกเราก็อดหลับอดหลับอดนอนนะครับ
ดังแก๊ก แก๊ก
วางเบ็ดกันตั้งแต่เช้ามืดมาสองวันสองคืนแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
เนี่ย
ไม่รู้ไม่มั้ง
ไม่เลย
ไม่มันเปล่า
ไม่ คงจะไม่เป็นหรอมั้ง
น่าจะไม่เป็นไรมั้ง เดี๋ยวค่อยดูกัน
ดูเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ยังครับ
ตรงนี้มันอุปสรรคเยอะมากครับมัน
นี่เจพัน
นะ
ดงตอไผ่เลยนะครับตรงนี้
ลองลุงน้อยบ้าง
อืม
อืม
ให้ลูกศิษย์บ้างดิ
โอ้ย
ให้ลูกศิษย์บ้างสิ
จะอะไรกัน
รับเลยหลามเยอะ
เรามาดูใกล้ๆกันเลย
โอเคบอกว่าเมื่อกี้ได้รูปหลังมันไปแล้วนะ
ตอนนี้ปลาเอาไปหกนาทีแล้วนะครับผม มันใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ถึงเอาขึ้นได้ช้านะครับ
ท่านผู้ชม
แต่ถ้าตัวเล็กกว่านี้ดึงแฟบขึ้นแล้วครับ ตัวใหญ่นะครับต้องใช้เวลานานหน่อย ตอนนี้ดูหัวเรือกันไปก่อนนะครับ ปลายังไม่เห็นเลยยังไม่ได้ขึ้นมาเลย เอาละครับ จึกจึกจึก ดึงแล้วไปนู่นแล้ว
ดึงดึงดึง
โอ้เดี๋ยวนี้
ดึงเชือกดิ ดึงเชือกแดง
ไม่ใช่ไง เอาละครับตอนนี้ไม่มีรู้ว่าจะช่วยใครได้เลยตอนนี้
ดูนะครับท่านผู้ชมดูดู
เดี๋ยวดูนะครับนี่
ดูนะครับ
เฮ้ยขาว
เอาไว้
ขาวครับโอ้
เอาละครับ
ขาวโอ้โห
ยปลาขาวด้วยโอ้ยนี่ปลาขาวด้วยครับท่านผู้ชม
มาแล้ว
ใส่สิบ
เห็นไหมครับ
ใส่สิบใส่สิบ
ถ่ายได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขาวด้วยนะครับนี่
เดี๋ยวนะ
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวค่อยดู
ไปยืนดีไปยืนดีปล่อย
ขาวนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ
เอาละครับปล่อยกันแล้ว
ดู
ขาวรูปหลังนู่น นั่งลงนั่งลง
มาแล้วมาแล้ว
ขาวนะครับดูนะครับ
ขาวใหญ่ แม่น้ำน่าน
มาแล้ว
<laughs>
จากผลจากสองสามวันดูนะครับ
โอ้โหผลงานสองสามวัน
ปลาขาวนะ
ได้มาแล้วครับลูกปลาดุกเรา
ได้ปลาขาวแล้วดูดูนะครับ นี่นี่นี่
โอ้โห
โอ
ของแท้ครับ
้ยของใหญ่ครับของใหญ่ของใหญ่
ใหญ่ของใหญ่
ว้า ว เป็นไงล่ะนี
โอ้โห
่โอ้ยนี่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 
ได้มาละหนึ่งแต้ม
น้องต้อมปักลุงน้อย
เดินด้วย
เกี่ยว
เกี่ยวดู
นะครับ
เหยื่อ
ด้วย
สิง เสือสองแหวนดำ
ดำ
Good morning หน่อยครับนะพี่
โอเล่ตัวนี้
ครับไปครับ โอ้โห
สิบบวกนะครับสิบบวก
น้องต้อมคนปักนะครับ
นี่นะครับ
ลุงน้อยเกี่ยวนะ
ของเรายังไม่เจอเลยเมื่อวานขาดไปแล้วครับผมอ่ะ
ไงล่ะ แน่เมื่อวานขาดไป
สมกับที่รอคอยนะครับอดหลับอดนอนนะครับเช้านี้ได้ยิ้มกันแล้ว
ได้ยิ้มมาแล้วโอ้โห
ได้ยิน ว่าไง
ห้าหรือมั้งเหรอ
นะได้ใกล้เคียงใกล้เคียง
ตัวเท่าขาเลย
เอาพายเข้าไปใกล้ๆเลย เป็นไงล่ะน้องแจ็ค กูได้ตัวหนึ่งเลยวะ
เจอแล้ว
แจ็คได้หรือเปล่า ครับ
อืม มาแล้วมาแล้ว
ต้อมปากลุงน้อยเกี่ยว เสือดำน้ำ
เรือดำนะ โอ้โหเต็มเรือ
เดี๋ยวไม่กลัวน้ำ
เสือไม่กลัวน้ำนะครับ
มาเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย
เสือไม่กลัวน้ำก็ ครับก็ ติดตามชมในช่องของ เสือสองแควนะครับดูว่าเป็นใคร
เดี๋ยวแกะแล้วอุ้มโชว์สักหน่อยนะ
ให้อุ้มโชว์หน่อย
โอ้โห
เสืออุ้มโชว์หน่อย
ตอนนี้มอเตอร์ไกด์ทำงานเข้าไปหาเรือก่อนนะครับ
นี่ครับมอเตอร์ไซค์ที่ต้อมใช้นะครับ ไอตัวแพงไม่ได้เอามานะครับ
ตัวแพงไม่ได้เอามาเอามาแต่ตัวถูกอุ้ยตัวนี้ก็แพงกว่านะ
ครับ ตัวนี้เดินหาเงินมานาน
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเกินด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้อุปสรรคเยอะมากครับ
เขากอไผ่ไปเลย
ขึ้นเหรอ
มันไม่เพิ่ม
พี่ยศเอาสนใจไหมเนี่ยพี่ยศ
อืมอืมอย่าแน่
อย่าอย่ากัดอย่ากัด
gripper มีนะเออไม่ได้เอามา
นะจ๊ะ
อืมแน่ยัง
ประมาณ
ยังยังไม่ไอ้อาปากยังเดี๋ยวแน่
ประมาณสิบเอ็ดเนาะ
ครับนะครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับทางช่องน้องต้อม เสือสองแควกับลุงน้อยนะครับตอนนี้มาเลยสามคน
เนี่ยตัวนี้ใหญ่เนี่ย
ใหญ่ไหม
เนี่ยเนี่ย
ใหญ่นะ ขาขา
ขา ขาใหญ่
ขาใหญ่เลย
แต่ปลาก็ใหญ่ตัดเลยครับเบ็ดลุงน้อยไม่ต้องกลัว
ใหญ่ เราสดเป็นลุงน้อยไม่ต้องขาดเลย
ตัดเลย
มันกินปลาไปแล้วไม่เป็นไร
ไว้ทิ้งนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เอาแช่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดึงออกเอา
ยกโชว์แล้วยกโชว์เลยดูที่ว่า
อุ้มโชว์หน่อย
ใหญ่ขนาดไหนตัวนี้ประมาณสิบสาม สิบสองสิบสามนะครับปลาขาว
ใช่ครับสายใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับ ครับนี่ครับนี่ครับดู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 นะครับสิบสองสิบสามไซส์สวยนะครับนะ
โอ้โห นี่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 
นะเยี่ยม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 
เราทำได้แล้ว นี่มีไซส์แล้ว
ดีใจแล้วโอเคนะครับ เราก็
ไป
โอเคนะครับใหญ่มากนะครับ
ใหญ่นะครับ ดูความยาวโอ้โห ตอมอุ้มไหมน้อยอุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอุ้มตอนปิดงานดีกว่า
เราตอนที่
อ่าโอเคนี่
โอเค
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน
ครับ
ใช่
น่าใช่ดูตัวต่อไป
เดี๋ยวงูน้อยได้ได้ดำมั่ง
ยังมีอีกนะครับข้างบนหัวนู้นยังมีอีกอีกหลายคันนะ
ฮะ
นะเหลืออีกเยอะ